สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับผม เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี หน่วยที่สองของพวกเราครับผมกับงานโคกหนองนาโมเดลครับ โอ้โห ยืนแป๊บเดียวครับ ล้อจมมิดเลยฮะ เพราะว่าตรงนี้ครับวันนั้นเจอพายุพายุฝนกระหน่ำลงมาครับ ดินอุ้มน้ำอย่างดีเลย ชั้นบนเป็นดินร่วนปนทรายครับ โอ้โหครับยืนแป๊บเดียวครับ มิดด้ามเลยครับ มิดล้อเลยครับผมเนาะ นี่ครับคือปัญหาและอุปสรรคของหน้างานแต่ละหน้างานที่ไม่เหมือนกันครับ กับโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับผมเนาะ งานที่พวกเรา ต้องทำวันนี้ก็คือโคกหนองนาโมเดลหนึ่งไร่ครับ แปลงของคุณพี่อุมาพรครับบ้านน้องเต็งครับโอ้โหนี่ฮะต้องใช้ตอนขึ้นต้องใช้วิธีการอ่าปุงกีดันขึ้นโกยขึ้นครับเพราะงั้นไม่รอดครับ อาจจะมีสิทธิ์จมซะด้วยซ้ำครับโอ้โหไม่แน่ฮะไม่แน่แล้วเอาแล้วเอาแล้วกู เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไหวไหมครับไหวไหมฮะไหวขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหมครับโอ้โห ทรมานครับผมเนาะ หน้างานนี้ไม่หมูซะแล้วครับ ไม่หมูซะแล้วครับผม ดูสภาพดินสิครับโอ้โหไหวหรือเปล่าครับ นี่ครับเดือนเมษายนครับแต่หน้างานพวกเรานะครับ เหมือนกับทำเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาไปแล้วครับ ต้องมาดูกันครับว่าจะเอากันยังไง จะแก้ไขกันยังไงครับ กับหน้างานอย่างนี้ครับผม โอ้โหเอาเอาเอา ไม่เป็นไรครับแค่นี้ ถ้าขึ้นได้ก็ไม่มีปัญหา ได้ยืนลำบากจริงๆครับหน้าหน้าดินนี่น่วมจัดเลยครับผม โคกหนองนาแปลงนี้ บอกว่าต้องขุดหน้าแล้งเนาะนี่ถือว่าแล้งสุดแล้วครับช่วงเดือนเมษาครับวันที่ วันนี้วันที่เก้าครับถือว่าเป็นช่วงที่แล้งที่สุดครับ เป็นช่วงที่แห้งที่สุดแล้วครับ สำหรับทุกๆปีครับเนาะ แต่ปีนี้ครับดูสิครับสภาพหน้างานของพวกเราครับผม อืม ไอเรื่องการขุดเจาะนี่ง่ายมากครับดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดครับไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมายเลย เครื่องก็ไม่ต้องเร่งแรงครับ ดินนุ่มสบายครับขุดสบายโยนสบาย แต่ก็มาติดปัญหาเรื่องของ อ่าเรื่องของหน้าหน้าดินฮะเรื่องของดินชั้นบนครับ ที่อ่อนนุ่มครับเนาะที่ยวบยาบเลยครับนี่ฮะอันตรายมากเลยครับ โอ้โหดูยืนไม่ได้เลยครับผมเนาะ ขยับตัวลำบากครับ ก็ต้องมาดูครับชั้นที่สองนี่ยืนได้หรือเปล่าครับเพราะว่าชั้นที่สองนี้ เป็นดินเหนียวครับผมเนาะ อืม ขอบพระคุณดุลช่องครับ หน้างานนี้ เป็นโคกหนองนาหนึ่งไร่ครับ สัดส่วนหนึ่งต่อสามครับ บ่อสองบ่อครับบ่อแรกครับบ่อนี้ความลึกอยู่ที่ ห้าเมตรครับ อ่า ตะพักแรกเมตรห้าสิบครับ ชั้นแรกครับเมตรห้าสิบแล้วก็ดึงไปอีกสองเมตรครับ ลึกไปอีกสามเมตรห้าสิบครับ บ่อนี้เป็นบ่อแรกครับบ่อใหญ่ บ่อด้านในครับ ความลึกห้าเมตรครับผม แล้วก็บ่อที่สองนี่คือความลึกอยู่ที่ โอ้โหไหวไหมครับมิดด้ามเลยครับ ความลึกอยู่ที่สี่เมตรครับ อ้าว โอ้โหไหวไหมไหวไหม โอ้โหจะรอดหรือเปล่าครับลูกพี่ครับงานนี้โอ้โหดินครับ ยอดเลยครับผม นี่ขนาดฝนตกมันนานนะครับทิ้งระยะไว้ยังนานนะฮะ พายุเข้าตั้งแต่ต้นเดือนครับ ตอนนี้จะกลางเดือนแล้วครับยังลำบากเลยครับผม ยังยืนยากเลย บ่อนี้จบแน่นอนครับ วันนี้ฮะเพราะว่าตอนนี้เราชั้นบนจะจบแล้ว ชั้นบนอีกสักโอ้โหครับ ชั่วโมงหนึ่งก็จบแล้วครับชั้นบน ดินน่วมมากครับยืนแทบไม่ได้เลยครับผมเนาะ อันตรายเหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับทักษะนักขุดแล้วครับว่าจะขุดยังไงครับ เป็นเรื่องปกติครับเรื่องการขุดดินเนาะต้องเจอสภาพดินอย่างนี้ครับบางที่พวกเราต้องใช้ ขอนไม้รองตลอดเวลาก็มีครับการทำงาน อ่าไม่มีตรงไหนที่ว่าง่ายสะดวกสบายแล้วครับ ไม่มีเพราะว่าระยะเวลาการทำงานแล้วก็ตั้งแต่กุมภามีนาเมษาก็ไล่มาเรื่อยๆพวกเราก็ขุดโคกหนองนามาเรื่อยครับเนาะ ถือว่าทีมงานของเราผ่านโคกหนองนามาอย่างโชคโชนครับ เรื่องของระยะเวลาการทำงานครับไม่ใช่ว่าเรื่องของเรื่องของบ่อครับไม่ใช่ว่าเราทำมาสี่ปีห้าปีเราเพิ่งทำ ปีนี้เป็นปีที่สองครับแต่ว่าพวกเราผ่านโคกหนองนามาอย่าง โชคโชนจริงๆครับรวมมาแล้วเป็นร้อยบ่อครับสำหรับพวกเรา ทีมงานนักขุดโคกหนองนา อ่า ทำงานทั้งเอกชนและภาครัฐครับ แต่ส่วนมากก็จะได้ทำในภาครัฐครับเยอะครับเพราะว่าภาครัฐทำสัญญาไว้แล้วเนาะ สิบกว่าบ่อครับตอนนี้มีคิวรอพวกเราอยู่ครับ อ้าว โกยเยอะไม่ได้นะครับ หน้ามันจะจมครับค่อยๆโกยฮะ ยืนลำบากจริงๆครับ นี่ครับหน้างานพวกเรา ก็สมบุกสมบันอย่างนี้แหละครับ แล้วดินที่ตักมานี่ก็ยังเหนียวยัง ยังแฉะมากเลยครับ อยากให้เห็นบรรยากาศทุกๆบ่อครับเห็นหน้างานทุกๆบ่อของพวกเราที่พวกเราทำการครับ ตอนนี้พวกเราย้ายมาเมื่อคืนนะย้ายมาช่วงเย็นๆแล้วครับ เสร็จจากชุมแสงครับบ้านกระโดนก็ อันนั้นโคกหนองนาสามไร่จบแล้วก็เราก็เพิ่งได้ย้ายคันนี้มา เสร็จก็ย้ายตอนเย็นเลยจะได้ง่าย เนาะย้ายเสร็จก็ ได้มาทำการที่ตำบลหนองเต็งครับย้ายข้ามตำบลครับ และแปลงต่อไปครับพวกเราก็น่าจะ วันนี้พรุ่งนี้ครึ่งวันก็ได้จบครับจะได้ย้ายที่ทำการครับ ย้ายเบ็ดเสร็จให้จบภายในสองวันครับเนาะ ย้ายไปใกล้ๆนี่ฮะไม่ไม่ไกลจากนี้มากครับแป๊บเดียวครับ ย้ายไปแค่ในตำบลเดียวกันครับ นะเราก็จะ จบบ่อนี้ครับน่าจะปิดสงกรานต์ครับผม ให้พนักงานให้พนักขับพวกเราได้พักผ่อนก่อนครับผมเนาะ ย้ายรถเข้าไปเก็บที่บ้านครับพักผ่อน ปิดสักวันสองวันครับนักขับว่าอย่างนั้นครับให้น้องๆได้หยุดบ้างครับเนาะ ให้ทีมงานเซอร์เวย์ ทีมงานพวกเราได้หยุดได้พักผ่อนบ้างครับ วันนี้ที่เก้าแล้วครับสิบ สิบเอ็ดสิบสองครับน่าจะจบครับสองน่าจะได้เอารถเข้าบ้านครับเข้าโรงงานครับ เออ ช่วง เดือนธันวาพวกเราก็ขุดตรงนี้ครับสามไร่ครับ แปลงของประธานสภาน้องเต็งครับ นี่ฮะข้างๆนี้ครับขุดไปแล้วครับจบเรียบร้อยครับสามไร่ครับ ตอนนี้เรามาขุดแปลงหนึ่งไร่ครับ พื้นที่ใกล้เคียงครับผม ต้องใช้ ปุ้งกีกดเจาะลงไปครับเพื่อที่จะดึงตัวเองให้ขึ้นครับ สบายมากครับดิน ของท่านเจ้าของแปลงก็ปลูกต้นไม้ ต้นสักอ่า วันนี้ฮะต้นมะ หลายๆมะครับอยู่ข้างๆนี้ครับผมเนาะ แล้วขุดโคกหนองนาด้านในครับ สบายเลยครับตอนนี้มีแหล่งน้ำไว้ใช้ครับเนาะ ใกล้จะจบแล้วครับกับชั้นบนของบ่อที่หนึ่งครับ ลงชั้นสองแป๊บเดียวก็จบแล้วครับวันนี้ วันนี้ไม่แน่ครับการขุดเจาะอาจจะจบทั้งบ่อที่หนึ่งและบ่อที่สองครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทำการขุดคลองไส้ไก่แล้วก็เคลียร์ริ่งพื้นที่ครับ ตรงนี้จบแน่นอนครับ ช่วงบ่ายนี้จบแน่นอน เราจะได้ทำการย้ายไปเลยครับเนาะ ไปประจำการที่ใหม่ครับอืม เมื่อคืนนักขับเราก็นอนนี่ครับขอบคุณพี่อุมาพรครับเจ้าของแปลงโคกหนองนาแปลงบ้านหนองเต็งครับที่ดูแลอาหารการกินดูแลที่หลับที่นอนให้กับทีมนักขับของพวกเราทีมงานพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของแปลงทุกๆแปลงครับ ที่เอื้อเฟื้อครับมีน้ำใจให้กับนักขุดทุกท่านครับเนาะ กับทีมงานพวกเราครับไปตรงไหนก็น่ารักทุกคนครับไปตรงแปลงไหนก็น่ารักครับดูแลเลี้ยงดูเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องของ ข้าวปลาอาหารเรื่องของเครื่องดื่มครับโอ้น่ารักทุกคนครับ ถือว่าพวกเราโชคดีมากๆครับ ที่ได้เจอเจ้าของแปลงใจดีครับผมเนาะ ผู้เข้าร่วมโครงการที่มี น้ำใจ อ่าถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ตอบแทนการทำงานร่วมกันครับ แต่ว่าชั้นล่างนี่จะเป็นดินเหนียวครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ชั้นบนก็อุปสรรคก็จะมีหน่อยครับนี่ฮะเรื่องของ อ่าดินร่วนปนทรายครับ ตรงนี้ พายุถล่มก็มากันหนำครับดินชุ่มชื้นมากๆแล้วครับปีนี้ถือว่า ก่อนถึงพฤษภามิถุนายนยังไงน้ำก็ไม่แห้งครับน้ำก็หรือว่าความชื้นยังมีครับเนาะ ดิน น้ำซึมลงไปในใต้ดินได้เยอะมากครับปีนี้ ชุ่มชื้นมากๆเลยครับ หายากมากครับที่จะมีพายุช่วงเมษาแล้วก็หนักอย่างนี้ครับเนาะแล้วก็ทำให้เรามี น้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ ครับ มาดูกันเลยยาวๆไปเลยครับ มีสิทธิ์พังทลายลงไปครับ ชั้นล่างเป็นดินเหนียวครับ นี่ครับข้อได้เปรียบของรถใหญ่ครับบูมอาร์มที่ยาวครับ ทำงานบ่อเล็กๆอย่างนี้ครับยืนวนยืนวนเจาะได้ถึงสบายมากครับ รถใหญ่ก็ได้เนื้องานครับ คนขับที่มีทักษะการขับก็ทำให้เรางานเราเดินได้เร็วมากครับนี่ฮะ บางท่านขุดไม่เป็นนี่เจอหลายวันแล้วนะครับ โคกหนองนาหนึ่งแปลงหนึ่งแปลงนะครับถ้าอ่านเกมไม่ออกเนี่ยยากนะครับ ถ้าดูงานไม่เป็นอ่านแบบไม่ออก ไม่มีประสบการณ์ในการขุดนี่ถือว่ายากครับเพราะว่าการทำโคกหนองนาครับหรือว่าทำงานหลายๆอย่างครับถ้าขาดประสบการณ์การขุดนี่ มองไม่ออกว่าจะโยนดินไปตรงไหนเลยครับไม่รู้ว่าจะเหวี่ยงไปตรงไหน เหวี่ยงไปจะเหลือหรือเปล่าเหวี่ยงไปจะพอหรือเปล่าเหวี่ยงไปจะเกินหรือเปล่าครับนี่มีหมดครับผม งานโคกหนองนาคุมโมเดล ไม่ใช่งานหมูหมูครับเนาะ อ่าเรียกว่าหมูติดกระดูกแล้วกระดูกใหญ่เลยเนาะ เนื้อน้อยครับมีแต่กระดูกครับ โคกหนองนาโมเดล ก่อนหน้านี้มีแต่หจกอยากสัมผัสหจกวิ่งใส่งาน วิ่งของานครับ หนึ่งนั้นคือผมครับ ทีมงานเราวิ่งใส่งานวิ่งของานครับ แต่พอได้สัมผัสจริงๆแล้วครับโอ้โหฮะ วิ่งไปชนตอชนหินครับ ไม่มีใครอยากเข้าไปสัมผัสเลยครับผมเนาะ อ่ะ ก็ให้ดูรถด้วยครับคุยไปด้วยครับผมเนาะ คุยให้ฟัง เรื่องของหน้างานที่ ลำบากหน้างานที่ทรหดสำหรับพวกเรา แต่คลิปนี้ให้ดูฝีมือทีมงานพวกเราครับ เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม หน้างานโคกหนองนาโมเดลครับ โมเดลหนึ่งไร่ครับ เพราะว่ามวลดินตรงนี้ไม่เยอะครับเพราะว่ามวลดินของ อำเภอกระสังนี่ทำมวลดินไม่เต็ม ห้าพันห้าร้อย คิวครับ มวลดินเต็มที่ไม่ถึงพันคิวเสียด้วยซ้ำครับ นี่แหละครับคือปัญหาของไม่มีใครอยากทำครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับที่ไม่มีใครอยากมาสัมผัสครับ อ่าทาง ทาง เบื้องบนก็ให้เงินมา สี่หมื่นห้าพันสองร้อย ครับ แต่ทำมวลดินมานิดเดียวครับใครจะอยากย้ายอยากขุดครับนี่ฮะปัญหาต้องเอาคุยกันเรื่องจริงครับไม่ได้ว่าหลบๆซ่อนๆเนาะ ไม่รามาครับคุยกันตรงๆครับลูกผู้ชายครับคุยกันตรงๆไปเลยครับว่า งานออกมารูปไหนประมาณไหนครับไม่ใช่ว่าเป็นอีแอบครับไม่ครับเนาะเนี่ยคุยไปเลยครับ อ่าเนื้องานอย่างนี้ครับเนาะ นี่ฮะ แทนที่จะได้เงินเต็มก็ไม่ได้ครับ ใครจะอยากไปอยากขุดครับเนาะโคกหนองนาครับเนี่ยคือข้อเสียนะครับ ช่างออกแบบมายังไงเราขุดอย่างนั้นครับ ไม่สมประโยชน์ก็มีครับผมเนาะแต่เราพูดไม่ได้ครับ เราเป็นเพียงแค่นักขุดครับ เราเป็นแค่ผู้รับจ้างครับ เราไม่สามารถที่จะออกความคิดเห็นได้มากกว่านี้ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อ่ะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ